ก็ผมว่า ทุกคนนักฟุตบอลทุกคนน่าจะรู้ว่าแบบ
อืม อืม
เราไปอะไรเงี้ยเราต้อง ทำยังไงบ้างเราต้องทำงานให้หนักกว่าเดิมในการเจอเขาซึ่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแบบมันไม่ใช่ทีมง่ายๆที่แบบ
อืม
ที่เราจะไปชนะเขาในบ้านอะไรเงี้ยผมว่านักฟุตบอลทุกคนก็ ต้องพยายามอย่างเต็มที่ผมว่าเพราะว่า ทีโอทีเป็นทีมที่ดี
อืม
จะเห็นผลงานในช่วงหลังๆอะไรเงี้ยเขาก็สามารถ
อืม
ขึ้นมาถึงอันดับ5อะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ง่ายครับที่จะไปชนะ
ครับกดดันไหมครับเคตันซินวาหนีไปแล้ว <laughs> 2 ลูก
ไม่กดดันครับก็ผมว่าเป้าหมายผมยังเหมือนเดิมเนี่ยอยาก
อืม
ให้ทีมได้แชมป์ก่อนแล้วก็
อืม
ส่วนเรื่องดาวซัลโวเนี่ยผมว่ามันเป็นจังหวะมากกว่า <laughs> ถ้าได้มันก็ได้ไม่ได้มันก็ไม่ได้มันไม่เป็นไร ผมว่าผมเฉยๆนะครับ
ครับเครียดไหมครับกับผลแต้มที่ต้องได้เพื่อที่จะเป็นแชมป์หรือว่าเรามีวิธีแก้ในเรื่องความกดดันตัวเองเนี่ยฮะ
ผมว่าไม่เครียดนะครับก็
อืม
ผมว่าเรายังมีโอกาสอีกหลายนัดที่จะแบบชนะแล้วคว้าแชมป์ใช่นัดนี้มันอาจจะแบบถ้าเราชนะมันจะมีโอกาสคว้าแชมป์เยอะเยอะอยู่พอสมควรอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่ว่านัดอื่นเราชนะเราก็มีโอกาสคว้าแชมป์เหมือนเดิมผมว่า
อืม
โอกาสที่เราจะได้แชมป์มันค่อนข้างสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่อย่างหนึ่งก็คือ เราน่าจะแบบไม่แพ้ผมไม่อยากแพ้
สนามเล่นยากไหมครับเพราะว่าหลายคนบอกว่าถอย 2-3 ก้าวก็ถึงด้านตัวเองหรือเดิน 3-4 ก้าวก็ถึงด้านหน้าแล้วทำให้เวลาเล่นบอลกับพื้นเนี่ยมันเล่นยาก
ใช่ครับเพราะว่าสนามค่อนข้างเล็กอะไรเงี้ยการที่ผู้เล่น11คนไปอยู่ในสนามเล็กๆอะไรเงี้ยการเข้าถึงตัวหรือว่าการเจอกันมันก็จะเร็วขึ้นความคิดมันก็ต้องคิดเร็วขึ้นอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม อืม
การปะทะ มันน่าจะเจอกันตลอดทั้งเกมอะไรเงี้ยแต่ก็ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาในการ
อืม
เล่นสนามอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไปเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งเราน่าจะเรียนรู้แล้วก็
อืม อืม
เอาบทเรียนที่เราไปเล่นครั้งนั้นนะเอามาแก้ไขว่าเราควรจะเล่นยังไงตรงไหนสนามแบบถ้าฝนตกอะไรเงี้ยถ้าตรงไหนสนามแฉะเล่น
อืม
control บอลยากอะไรเงี้ยก็น่าจะเลี่ยงตรงนั้น
อืมสุดท้ายก็อยากให้กองเชียร์ของเราไปเชียร์กันเยอะๆเนาะใส่เสื้อสีแดงไม่แน่เราอาจจะเป็นแชมป์วันพุธนี้เลย
ครับก็อยากให้กองเชียร์ไปเชียร์กันเยอะๆครับอาจจะ นัดนี้อาจจะ เป็นแชมป์นัดนี้ก็ได้ครับก็ อยากให้ไปเชียร์แล้วก็ผมว่าความรู้สึกในการที่แบบเป็นแชมป์เลยกับรอไปรับวันสุดท้ายอะไรเงี้ยมันน่าจะคนละ feel